หูชุดดำทำธุรกิจสีขาวบนโลกออนไลน์ แชร์กระจุยไลฟ์กระจายส่องแสงสว่างนำทางผู้คน กดที่
ใช่อะไม่ใช่โลกมันเปลี่ยนเราก็ตามกระแสของโลกนั่นเองครับเออบางทีเราจนตอนนี้เราอาจจะรวยก็ได้ และไอ้คนที่รวยอยู่ตอนนี้กำลังค้านอยู่ตอนนี้อาจจะจนก็ได้ในอนาคตใช่ไหมอ่าอนาคตเนี่ยอาจจะแก่ขึ้นมาอาจจะลำบากกว่าเราก็ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาเลยอ่ะครับเออเขายังยึดติดกับยึดติดกับไออาชีพเดิมๆของเขาอาชีพเดิมๆที่เขาทำเงินได้ทำเงินได้ แค่นี้เขายังทำได้ทำได้ แต่อย่าลืมนะไอเราไม่ได้ตายวันสองวันนะเราอยู่นู่นเก้าสิบหกสิบอีกสามสิบสี่สิบปีเนี่ยใช่ไหมเราจะอยู่กันแบบยาวเหยียดขนาดนั้นอ่ะเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้เออใช่ไหมถ้าทำออฟไลน์เนี่ยเราไปผัดข้าวแป๊บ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 เราหมดแรงแล้วเราก็ไม่ได้ผัดได้เงินก็ไม่ได้เข้ามาหาเราแล้วใช่ไหม